กรณีที่นักเรียนผู้ปกครองและศิษย์เก่าวิทยาลัยนี้ได้รับผลกระทบจากการกระทำของครูครูพละคนนี้กลั่นแกล้งนักเรียนโดยกล่าวหานักเรียนเรื่องยาเสพติดใช้วาจาพูดกดดันจนนักเรียนกลัวนะครับนะกลัวเรียนไม่จบก็ย้ายไปเรียนที่อื่น มีพฤติกรรมนะชอบร้องเรียนจับผิดขัดขวางการทำงานครูบุคลากรอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสถานศึกษาอย่างร้ายแรงทำให้ปัจจุบันเนี่ยวิทยาลัยทรุดโทรมตกต่ำลงอย่างมากบุคลากรภายในขาดความสุขในการทำงานขาดขวัญกำลังใจในการทำงานเพราะถูกร้องเรียน ส่งผลกระทบให้ภาคเรียนปัจจุบันเนี่ยมีนักศึกษามาสมัครเรียนแค่ห้าคนเท่านั้น ทั้งนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ปกครองและศิษย์เก่า จึงมีมติเห็นสมควรให้มีการแก้ไขเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนดำเนินการทางวินัยและก็ย้ายครูผู้ชายที่สอนวิชาพละคนนี้ออกนอกพื้นที่โดยด่วน ในสมัยครับบอกว่าในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าได้รับคลิปร้องเรียนมาว่าพฤติกรรมของครูคนนี้ไม่เหมาะสม ยืนเคารพธงชาติก็เอามือไพล่หลัง ทำมือแสดงสัญลักษณ์คล้ายชูสามนิ้วส่วนโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทคือไปหาเกษตรกรที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆมารวมกลุ่มกันเรียนผ่านแล้วได้วุฒิการศึกษาที่ผ่านมามีนักเรียนเกิน หนึ่งพัน คนแต่ปัจจุบันเหลือไม่ถึงร้อยคนเพราะถูกครูพละรายนี้ร้องเรียนทำให้กระบวนการเรียนการสอนหยุดลงไม่มีเด็กมาเรียนเลยแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมาก ผู้ปกครองผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นศิษย์เก่าที่นี่แหละแล้วก็ลูกชายก็เรียนอยู่ที่นี่หลังทราบข่าวพฤติกรรมไม่เหมาะสมของครูรายนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกออกไปเรียนที่อื่นสิ่งที่โรงเรียนเคยต่อยอดดีขึ้นแต่ก็หายไปหมด ลูกมาเรียนตอนนี้ไม่มีอะไรที่ต่อยอดให้ลูกได้ลูกก็ไม่อยากเรียนที่นี่แล้ว ทางผู้บริหารเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ทางวิทยาลัยก็รับเรื่องแล้วจะดำเนินการทำหนังสือส่งไปที่กรมนะเพื่อให้ทางกรมเนี่ยนะต้นสังกัดเนี่ยพิจารณาตั้งกรรมการมาสอบข้อเท็จจริงนะแล้วก็ดำเนินการในส่วนอื่นๆต่อไปเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายถ้าหากว่าตรวจสอบพบความผิดก็จะดำเนินการตามระเบียบและขั้นตอนต่อไป อ่ะว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวอื่นนะครับนะช่วงวันสองวันมานี้ก็มีการโพสต์คลิปนะเด็กเชื่อมจิตนะเนาะ นะครับมาออกงานอีกแล้วนะครับทางพัฒนาสังคมจังหวัดสุราษฎร์เขาก็ปวดหัวเลยเหมือนกันนะครับ คือก่อนหน้านี้มีคำพิพากษาของศาลนะครับนะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กคือคือโดยสรุปแล้วเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้พ่อแม่เนี่ยนะเอาเด็กมาออกงานมาทำพิธีมาอะไรแบบทำนองนี้นะครับเป็นระยะเวลาหกเดือน อืม มันเลยหกเดือนหรือยังเนี่ยมันมันเลยคำสั่งศาลมาหรือยังก็ไม่รู้นะ <laughs> นะเห็นเขาว่าเขาก็พยายามที่จะขอยืดอายุคำสั่งนะแต่ว่า พ่อแม่ของเด็กไม่ได้ไม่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 ไปศาลนะครับนะเขาก็เลยยกคำร้อง คือง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยมันมันเลยเวลาที่ศาลสั่งคุ้มครองไปแล้วหรือยังเออถึงได้ออกงานได้อีกอะไรแบบนี้นะ นักข่าวก็ไปที่วัดนี้นะครับที่ที่เขาไปทำพิธีกันนะมอบพวงมาลัยอะไรให้กับรูปปั้นพญานาค ตามคลิปนะนะเดินไปแล้วก็มีมีคนผู้หลักผู้ใหญ่คนโตนะก้มกราบเท้าเลยนะฟังกราบเท้าเด็ก ไอเด็กคนนี้นี่ก็เดินเฉยนะครับ นักข่าวไปที่วัดที่เขาทำพิธีนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะซึ่งก็เป็นวัดที่ได้มีการทำพิธีฉลองพรรษาธรองค์เพชรภัทรนาคานาคราชเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา โดยมีเด็กชายคนนี้นะครับนะอายุ แปดเก้า ขวบนี่แหละนะแต่งกายชุดไทยนะครับนะมีอะไรนะมีปลอกแขนอะไรเนี่ยเหมือนกับแหมจะเป็นลูกพญานาคอะไรพวกนี้นะเดินผ่านกลุ่มคนครับที่ก้มกราบเท้ากราบไหว้สังคมก็ตั้งข้อสงสัยว่ามีการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า จากการสอบถามเด็กวัดนี่ก็บอกว่าในวันนั้นเนี่ยทางวัดไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลยนะทางเจ้าภาพก็นำมาเองทั้งหมดเลยเครื่องเสียงโรงทานแม้แต่เจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่ที่นำรถบัสมาแม้กระทั่งเต็นท์ที่มากางในงานก็เจ้าภาพเป็นคนติดต่อมานี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะ พญานาคที่มาปั้นให้ก็ทางเจ้าภาพติดต่อกับช่างให้มาปั้นเองทั้งหมดใช้เวลาเดือนกว่าๆโดยในวันนั้นก็มาทำพิธีแล้วก็เอาป้ายที่เป็นหินเนี่ยมาติดตั้งแล้วก็ทำพิธีไม่เกินเที่ยงวันนั้นก็เดินทางออกจากวัดโดยก็บอกว่าจะไปทำบุญวัดต่อไปเท่าที่เห็นเจ้าภาพรายนี้มาทำบุญก็ได้มาบูรณะปรับปรุงห้องน้ำเพิ่มอีกแค่นั้นแหละโดยทางวัดก็ไม่ทราบหรอกนะว่าจะมีเด็กเชื่อมจิตมา เพราะไม่มีใครรู้จักชาวบ้านในหมู่บ้านก็ไม่ได้ออกมาร่วมงาน ทางด้านพระครูสุภัทรธรรมโกศลหรือว่าหลวงพ่อดำอายธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่ารัตนพรชัยบ้านดอนมันน้ำอำเภอวาปีปทุมแห่งนี้นี่ก็บอกว่า ภาพที่ปรากฏเป็นการทำพิธีที่วัด โดยเจ้าภาพก็มีการถวายพญานาคที่ชื่อว่าองค์เพชรภัทรนาคานาคราช โดยมีคนมาติดต่อขอสร้างทางวัดก็อนุญาตให้สร้างเขามาทำเองทั้งหมด นะตอนที่จะมาสร้างพญานาคองค์นี้ก็ได้มีการขออนุญาตแต่ทางวัดไม่รู้ว่าเป็นของใคร ก็เหมือนกับวัดทั่วๆไปนะใครมาสร้างนะเราก็ให้สร้างเพราะคิดว่าเขามีความศรัทธามาสร้างให้ ส่วนวันที่มาถวายก็มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยอยู่ซึ่งก็ไม่ได้มีพิธีอะไรมาก ถวายแล้วก็ไปไหว้พระพุทธรูป โดยในงานพิธีเนี่ยตัวอาตมาไม่ได้เข้าไปร่วมนะเป็นไปตามขนบธรรมเนียมพระวัดป่าก็จะไม่ได้มาวุ่นวายกับพิธีการอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ทุกเรื่องเขาจัดการกันเองพิธีการต่างๆก็เป็นคนของเขาไม่ได้เกี่ยวกับทางวัด แม้แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้มาวุ่นวายเพราะชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันชาวบ้านจะมาก็ตอนที่ทำโรงทานมารับของแจกโรงทานกันนั่นแหละ สำหรับพิธีกรรมต่างๆชาวบ้านไม่ได้ร่วมนะเป็นคนของเขาเองทั้งหมด พอข่าวออกไปหลวงตาก็ตกใจนะก็กลัวว่าวัดจะเสียหายเหมือนกันเพราะว่าสร้างวัดมาสามสิบสองปีแล้วไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย ลูกศิษย์ลูกหาโทรมาถามว่าหลวงพ่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะหลวงตาก็ตอบไปว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะโยมนะ เพราะถ้ารู้ว่าจะอย่างนี้ก็จะไม่ให้สร้างไม่ให้ทำหรอกนะเดี๋ยวถ้ามีปัญหาก็จะทุบทิ้งให้หมดน่ะต่อจากนี้ไม่ว่ากลุ่มไหนหรือใครจะมาขอสร้างอะไรทางวัดไม่ให้สร้างแล้วเข็ด หลวงพ่อบอกเข็ดแล้วนะครับขณะที่ทางสำนักงานพุทธศาสนาก็โทรศัพท์มาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางวัดไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ทางหลวงตาก็ตอบไปบอกว่าเขามาขอสร้างก็คิดว่าเป็นโยมทั่วๆไปมาขอสร้างโบสถ์สร้างศาลามาขอทำนู่นทำนี่เนี่ยเราก็ให้ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเพราะวัดเป็นที่รองรับทุกเรื่องอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่ให้สร้างแล้วจะปิดวัดแล้วนะนะถ้ามันยุ่งยากมากเนี่ยซึ่งทางสำนักพุทธก็ได้บอกกับหลวงตาบอกว่าให้ระงับไว้ก่อนทุกเรื่อง ใครมาขอทำอะไรก็ให้หยุดซะก่อนถ้ากลุ่มนี้เข้ามาขอสร้างอะไรอีกก็ขอให้หยุดซะก่อน หลวงตาอยู่มาสามสิบสองปีไม่เคยมีเรื่องแบบนี้พูดตรงๆก็คืออาตมานี่ก็คือพระบ้านนอกอ่ะไม่ได้เล่นโซเชียลไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นใครใครดีไม่ดีส่วนรูปปั้นต่างๆภายในวัดไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพระอุปคุตปราบมารก็เป็นความเชื่อทางพุทธศาสนาว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ต้องมีพระอุปคุตไว้คุ้มครองให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง มีพระเจ้าชัยวรมันที่เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาท้าวเวสสุวรรณซึ่งก็มีญาติโยมมาจัดสร้างให้สำหรับเรื่องที่ไปกราบไหว้เด็กเนี่ยนะ อาตมาก็มองว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะนะที่จะให้คนเฒ่าคนแก่ไปกราบไหว้เด็กเนี่ย แต่ว่าพูดอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นกลุ่มของเขานะแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ก็จะว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่ อันนี้เป็นคนของเขาทั้งหมดอ่ะจะไปว่าอะไรเขาก็ก็ก็ไม่ได้ ความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันในภาพก็มีแต่คนของเขานะชาวบ้านไม่ได้ไปร่วมหรอก ทั้งนี้อาตมาบวชมาตั้งแต่อายุเก้าขวบนะครูบาอาจารย์สอนว่าคำพูดทุกคำคือลม อะไรจะหนีความจริงไม่ได้ความจริงมันอยู่ที่ตัวเราก็เลยเป็นกำลังใจให้กับตัวเรา พระเป็นที่รองรับของทุกเรื่องหมูหมาแมวเอามาปล่อยพระก็ต้องเลี้ยงคนชั่วคนเลวเข้ามาขอพักพิงก็ต้องให้พักพิงพูดง่ายๆวัดเป็นที่หล่อหลอมคนทุกคนต้องพึ่งวัดเพราะวัดเป็นที่พึ่งสุดท้ายของทุกคน หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะคราวนี้ใครเป็นคนจัดงานจัดพิธีรู้ตัวหรือเปล่าทำให้พระเดือดร้อนแล้วนะ อ่ะแล้วก็พระเดชพระคุณท่านนะครับนะวัดวาต่างๆบ้านเรานะ <laughs> ดูด้วยนะครับนะเออใครจะมาทำอะไรเนี่ยนะดูหน่อยนะครับถามวัตถุประสงค์หน่อยอะไรหน่อยมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับอ่าไม่งั้นเรื่องงานเข้านะครับนะ ผ้าเหลืองจะร้อน <laughs> ร้อนในที่นี้ก็คือมันมันไม่ไหวแล้วนะมันมีเรื่องมีราวอะไรมากระทบให้เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะเสียสมาธิหมดนะครับ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า นะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆ คุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืน คือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช่าสิบเอ็ดกระสอบอะ
อ่า แต่เช้าไม่พอ
เออเอาอีหลับไว้
อ่ามาเอาอีกสี
สี เออนี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิดค่ะ
สวัสดีครับครับ
นี่ค่ะ ใส่อีตัวไหนอยู่แล้วพี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใจอยู่สาวแปดแปดนี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่
เอ อ
มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย พอเอาไปใช้แล้วข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองลองมาหมดทุกแบรนด์ครับ ลองมาหมดเลยครับ
อ่ะต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
อืม อืมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหาร
ใช่